เหตุผลที่เข้ามาเรียนสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ เพราะคิดว่าได้เรียนทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งธุรกิจ ในอนาคตมีงานทำแน่ๆค่ะ เพราะปัจจุบันธุรกิจส่วนใหญ่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีแล้วก็คอมพิวเตอร์ค่ะ พอได้เข้ามาเรียนในสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจแล้วนะคะ มันเหนือความคาดหมายไปมากเลยค่ะ เพราะตอนแรกคิดว่าอาจจะได้เรียนแค่โปรแกรมสำเร็จรูปทั่วไป แต่พอเข้าจริง ได้ทั้งลองสร้างเว็บไซต์ขายของด้วยตัวเอง ได้สร้างแชทบอทเพื่อคุยกับลูกค้า ได้ลงพื้นที่จริง ๆ คุยกับคนที่เขาทำธุรกิจจริง ๆ นอกเหนือความคาดหมายไปมากกว่านั้นคือ ได้ฝึกถ่ายรูป ได้ลองสร้างหุ่นยนต์ ประกอบหุ่นยนต์เองตั้งแต่ล้อเลยค่ะ มันทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ว่าในอนาคตเราต้องสบายแน่ ๆ ในสายการทำงานค่ะ เมื่อจบจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจไปแล้วนะคะ สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายเลยค่ะ ทั้งโปรแกรมเมอร์ เว็บดีไซเนอร์ หรือตำแหน่งงานอื่น ๆ ที่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อพัฒนาองค์กรค่ะ คอมพิวเตอร์ธุรกิจที่นี่เป็นมากกว่าการเรียนธุรกิจจริง ๆ ค่ะ